สวัสดีครับ มาพบกับ MERCEDES-BENZ B หนึ่งแปดศูนย์ CDi สองจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียนราคาแยกต่างหากครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ลูกค้าเครดิตดีออกรถจบอยู่ที่ ศูนย์ บาทได้เลยครับ รวมจัดรวมโอน ประกันชั้นสองบวกเรียบร้อยแล้วครับ ผ่อนตกงวดละ หนึ่งหมื่น นิดๆครับ เจ็ดสิบสอง งวด หรือจะออกรถ เงินเหลือกลับบ้าน สองหมื่น บาทก็ได้นะครับ รวมประกันจัดโอน ประกันสองบวกเรียบร้อยแล้ว ผ่อนก็จะตกงวดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทครับ เจ็ดสิบสอง งวด รถบ้านนะครับ ประวัติดีครับ ไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำ เลขไมล์น้อยครับ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น เบาะหนังสีดำครับ ไม่มีแตก ไม่มีขาด พวงมาลัย multifunction cruise control เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ เบาะหลังพับได้ เก็บสัมภาระได้สบายครับ เซ็นเซอร์หน้าหลัง กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยว ยางใหม่ครับ แม็กขอบสิบเจ็ด ของแถมเรามีถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ รถเก็บงานก่อนส่งมอบครับ สภาพรถพร้อมโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจดูรถได้ที่ดอนเมืองกรุงเทพครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปด